Max Muay Thai.
คุณผู้ชมครับก่อนจะไปดูวิดีโอกันต่ออย่าลืมกด subscribe และก็สั่นกระดิ่งกันด้วยครับ
Ladies and gentlemen, it's the moment you've been waiting for. Tonight's main event.
He fights out of the red corner. Let's hear it for Paitan Petchinda.
เราเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการแล้วนะครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์ครับไพตันเพชรจินดา วันนี้เขาจะมาเจอกับ ซุปเปอร์สตาร์จากสปป.ลาวครับเมืองลาวปุยโฟแมน ผลผลิตของค่ายแสนสุขยิมครับในพิกัด 54.5 กิโลกรัม
นะครับวันนี้ขึ้นมาเป็นคู่เอกทั้งคู่ครับ ทางด้าน ไผ่ตันเพชรจินดาครับ ชื่อจริงชื่อนายณัฐพงษ์ยืนสุขครับจอมเตะลุ่มน้ำปิงจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาวัย 21 ปี ส่วนสูง 160 เซนติเมตรครับจากค่ายเพชรจินดา 3 ฟอร์มหนังต้องบอกว่าแม่สะดุดเยอะไปหน่อยครับแพ้รวดทั้ง 3 ไฟต์ครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นการแพ้ที่แต่ละคนไม่ธรรมดาทั้งสิ้นเป็นแชมป์มวยไทยตัดเชือกในรุ่น 54 กิโลกรัมครับ โดย หัวหน้าคณะนั่นคือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับเสนาธิการ ที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี ซึ่งทางด้านไผ่ตันก็เป็นทหารครับประจำการอยู่ที่นั่น ส่วนทางด้านเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับนายเพชรดอนสวัสดีครับจากสปป.ลาวในวัย 19 ปีนักชกรุ่นน้องครับส่วนสูง 162 เซนติเมตร 3 ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง 3 ไฟต์ครับจากค่ายแสนจุกยิม โดยคุณเหมือนคิดแสนสุขครับ และก็ผู้ให้การสนับสนุนนั่นก็คือดร.ตั้นครับกฤชชานนท์ห่อทองคำ
ต้องบอกว่ายิ่งชกยิ่งพัฒนาแล้วครับนักชกจากสปป.ลาวคนนี้ แล้วนี่ตอนนี้ต้องบอกว่ามี
วันนี้
FC เป็นของตัวเองครับ
มีแฟนคลับครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาครับจากประเทศสปป.ลาวเพื่อนบ้านของเราครับน่ารักครับมาเชียร์หลายสิบชีวิตครับ
Begin.
เอาละครับผู้ที่ไปถอดมงคลให้กับเมืองลาวครับตัวแทนของดร.ตั้นครับกฤชนนท์หอทองคำนั่นคือคุณจิรวัฒน์คันคัตมาลาครับฝ่ายส่งเสริมการขายปุ๋ยโฟร์แมนประจำภาคเหนือครับให้เกียรติขึ้นมาถอดมงคลครับแม่และเป็นตัวแทนดร.ตั้นส่วนทางด้าน มุมแดงครับ พันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดานี่แหละครับ ผู้ที่ ทำมวยอย่างด้วยใจรักครับ เสนาธิการทหารครับที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี
นอกจากไพตันเพชรจินดาจะคว้าแชมป์มวยไทยตัดเชือกแล้วเป็นความภาคภูมิใจของค่ายมวยเพชรจินดาแล้วนะครับ9เหรียญทอง เพชรจินดาก็ คว้าแชมป์ไปครองอีกคนหนึ่งครับ
หมาดครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีอีกหนึ่งรายครับเพชรดำเพชรจินดาครับก็คว้าชัยมาหมาดเหนือก้าขุนศึก
ต้องบอกว่าค่ายมวยเพชรจินดานั้นเป็น ค่ายมวยที่ทำมวยแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับวันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของ ซุปเปอร์สตาร์จากสปป.ลาวเลยครับ
นี่ครับจังหวะฝีมือ IQ มวยจัดจ้านต้องนู่นเลยครับนักชกจากประเทศไทย ไผ่ตันครับ
เมื่อเราพูดถึงแฟนคลับของ เมืองลาวแล้วต้องยอมรับเลยนะครับว่าเขานั้น ทำเสื้อเชียร์ เมืองลาวเฉพาะตัวมาใส่เลยครับแล้วมาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้เมืองลาวถึงสนามแม็กซ์สเตเดียมแห่งนี้ครับโอ้ยมีหมัด 1-2 ครับเมืองลาว
เปิดฉากไล่เข้าใส่เปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาเหมือนกันครับ หลังๆนี่หลากหลายขึ้นครับ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ สร้างจังหวะให้กับตัวเองดีครับจังหวะรุกจังหวะรับของเมืองลาวนี่ต้องบอกว่า ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนาครับ
พยายามจะถีบซ้ายครับ ไฟล่าสุดของทางด้านไผ่ตันนี่แพ้ให้กับคมเพชรสอนาแค่นะครับ โอ้ซึ่งคมเพชรนี่ก็กำลังฟอร์มจัดจ้านส่วนทางด้านเมืองลาวครับ ชนะเพชรริมหน้าศิษวัตรออฟมาอู้ยนี่ครับก้าวมาฟันครับ
อุ้ย นี่แหละครับที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าเป็นมวยที่กล้าออกอาวุธกับเมืองลาว
ทางด้านเมืองลาววันนี้ตัดผมครับตัดเลข8ครับทางช่อง8แล้วก็ตัดเพิ่มไปคือสู้สู้ครับโอ้
โอ้ย
ย
ถึงด้วยหมัดขวาโอ้ยพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับเมืองลาวท้าดวลชวนแรกเลยครับกวักมือให้ไผ่ตันนั้นเข้ามาหาไผ่ตันเน้นที่แข้งขวาเมืองลาวพยายามจะฮุกซ้ายบริเวณลำตัว
ขยับโยกมาวัดระยะครับ เสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้โหสะดุ้งเลยครับครับบวกด้วยศอกขวา มาเมืองลาวพยายามจะหักทุ่มไม่ลงครับ
โอ้โห อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้ ไผ่ตันนั้นเป็นมวยที่ ชอบมวยสไตล์เดินเข้าหาเลยครับวันนี้ต้องบอกว่าถูกใจเลยครับโอ้ยเจอหมัดขวาของเมืองลาวก็ไปถึงกับขาสั่นไปเหมือนกันครับ
ขยับวัดระยะมาเรื่อยครับเมืองลาวบวกด้วยหมัดขวาเจอศอกซ้ายดักเหมือนกันครับแข้งขวาของเมืองลาว ไผ่ตันเสียบ เป็นมวยที่เชิงชกสวยงามครับไผ่ตัน
โอ้โหนี่แหละครับคนนี้แหละครับที่เคยเตะก้านคอของฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือล่วงมาแล้วครับ โอ้โห
ครับบวกด้วยศอกขวา เมืองลาวตั้งแขนไว้เสียบด้วยซ้ายครับ ชวนทะเลาะตั้งแต่ยกแรกแบบนี้ก็สนุกแน่ครับ
ไม่มีใครหนีใครเลยครับดูครับ เมืองลาวพยายามจะขยับแต่ไผ่ตันก็ไม่หนีครับ
มวยอย่างที่พี่อ้นเรียนครับฤทธิชัยที่ว่าเจ๋งเจ๋งทนทนนี่เดินเข้าชนแบบนี้ยังเสร็จครับ
โอ้โห
เสร็จไผ่ตันมาแล้วนะครับ
เจอไผ่ตันจับจังหวะแล้วหวดด้วยแข้งซ้ายหน้าเลยครับ เล่นงานบริเวณก้านคอของฤทธิชัยครับล่วงโอ้โห ศอกขวาของไผ่ตัน
หมดยกที่หนึ่งครับพักกันแป๊บเดียวครับ
Max Muay Thai.
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับกลับมาชมกับความสนุกอย่างนี้ครับ
นี่ครับคุณเหมือนคิดแสนสุขครับโอ้ยังมีชาลิสสิทโอแล้วก็มิตรใหม่สองรุ่งนครครับ ติวอย่างหนัก และทางด้านไผ่ตันครับออกมายืนรออยู่ครับ ดูครับภาพช้าจากยกแรกที่ผ่านมาพยายามจะเตะสูงครับ แล้วลงล่าง เมืองลาวระยะหลังนี่หลากหลายขึ้นครับ ไม่ได้มีหมัดศอกอย่างเดียวครับ
โอ้ย
บวก
จังหวะ
นี่ครับไผ่ตันรอแบบนี้ครับจังหวะแล้วเสียบซ้าย
อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
โอ้มีเสียงตะโกนมาครับพี่นว่าลาวสู้ๆครับ
โอ้
โอ้กองเชียร์ของเมืองลาวครับเกมเปิดแล้วครับ
ต้องบอกว่า FC เลยครับ ขยับมาวางซ้ายหน้าเจอแข้งขวาโอ้เมืองลาวพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้าย นี่เลยครับเมืองลาวตัวจริงเสียงจริงครับต่อย entertain เหลือเกิน
เดินหน้านี่ครับต้องระวังศอกของทางด้านไผ่ตันเหมือนกันทิ้งด้วยศอกขวา ขยับเบียดล้วงลำตัว
โอ้ย
นี่ครับ โอ้อาวุธแต่ละลูกที่ออกไปครับดุดัน
พยายามจะเบียดเข้ามาเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยหมัดฮุกซ้ายโอ้ไผ่ตันปักด้วยศอกขวาศอกซ้าย
เราบอกว่านี่ครับแข้งซ้าย ไผ่ตันคืนบวกด้วยศอกเมืองลาวจิ้มลำตัวก่อนครับ
ปักศอกซ้ายสู้เลยครับไผ่ตัน เดี๋ยวก็มา พยายามจะปักศอกซ้ายเจอหมัดขวา โอ้ศอกขวามา อาวุธทันกันจริงๆครับคู่นี้
แทกไว้ครับวัดระยะครับทิ้งด้วยศอกซ้ายโอ้ยนี่ครับจังหวะเสียบของธนาไผ่ตัน เมืองลาวบวกด้วยศอก ไผ่ตันฟันศอกคืน
โอ้ย
ลำตัวสลับใบหน้าแม่คู่นี้
โอ้ย
รางวัล double super bonus จะแตกหรือเปล่าครับเดี๋ยวดู
โอ้ ไม่น่าจะมีลุ้นแน่นอนครับต้องบอกว่ามีลุ้นแน่นอนครับดูครับออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ
โอ้ยดูครับจังหวะโดนเสียบอีกแล้วครับ แม่แทงเข่าซ้ายของไผ่ตัน
ไผ่ตันเบียดเข้ามาสวนด้วยศอกขวาเมืองลาวโอ้ดูครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวาเหมือนกันครับเมืองลาว
ปักหลักยืนกันระยะประชิดซ้ายหน้า มาครับซ้ายของโอ้โห
โอ้ย
ต่างฝ่ายต่างโดนครับ
พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับจังหวะโดนเข่าซ้ายของไผ่ตัน เมืองลาว ตบด้วยฮุกซ้ายไผ่ตันเบียดเข้ามา เสียบด้วยซ้ายโอ้ยทิ้งน้ำหมัดขวาครับเมืองลาวเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
แม่ยุบหรือเปล่าครับโดนหมัดโดนศอกไผ่ตันพยักหน้าสู้ วัดระยะเสียบเลยครับนี่ครับ มาแทงง่ายๆครับ เมืองลาวหมัดต่อหมัดศอกต่อศอกครับ
โอ้ยศอกขวาของไผ่ตันเจอหมัดขวาของเมืองลาวเมืองลาวเบียดเข้ามาไผ่ตันเสียบด้วยซ้ายเมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ออกอาวุธกันไม่หยุดจริงๆครับคู่นี้
ดูครับ โอ้โหสุดยอดครับบอกกับเป็นคู่เอกนำรายการจริงๆจังหวะล้วงซ้ายแต่ลำตัวเอาเติมด้วยขวาตรง
เมืองลาวเบียดเข้ามาโอ้ดูหัวจิตหัวใจของแกครับ
เบียด ความเร็วครับไผ่ตันทิ้งด้วยหมัด เมืองลาวซัดด้วยแข้งหมัดต่อหมัดมาอีกแล้วครับศอกต่อศอก
โอ้โหคุณทีผมทีใครดีใครอยู่เกลือจิ้มเกลือครับ
เอาครับศอกขวาของไผ่ตันเมืองลาวทุบอีกที
ตาต่อตาฟันต่อฟันเลยครับ
นี่ครับโอ้โหมันจริงๆครับ เมืองลาวบวก
โอ้ได้เลือด
ไผ่ตันก็ไม่ถอย
ได้เลือดหรือเปล่าครับได้เลือดหรือเปล่าครับคุณสุภชิต
เอา แตกแล้วครับโอ้โห
โอ้และแกบ้าเลือดเลยครับพอแตก
เอาเลยครับแม่นานๆทีจะเห็นเมืองลาวแตกครับ
โอ้ยมาแล้วครับเข้าซ้ายเจอหมัดขวาโอ้ยเดือดโคตรโคตรครับ
Max Muay Thai.
กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมกันอีกครั้งครับต้องบอกว่าเดือดโคตรโคตรเลยครับไม่ใช่คำหยาบนะครับแต่เป็น ต้องบอกว่าสุดบรรยายเลยครับคู่นี้ ต่อยทุกครั้งนี่ต้องบอกว่าสนุกดูเดือดทุกครั้งกับเมืองลาวและวันนี้มาเจอกับคู่ปรับที่ต้องบอกว่าสมน้ำสมเนื้อเลยครับ
โอ้โห นี่ครับจังหวะแทงซ้ายครับยกที่แล้วครับ
โอ้โหเสียงตบมือของผู้ชมในเวทีครับ
โอ้ย ไม่ต้องบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปครับพี่อ้นครับเมืองลาวทุบลำตัวไผ่ตันก็ทำท่าไม่ดีแล้วนี่ครับ
โอ้ย
ฟันด้วยศอกขวาบริเวณเหนือศีรษะแตกเลยครับ
โอ้โห
โอ้เป็นได้การได้เลือดครั้งแรกของเมืองลาวที่เวทีนี้ครับ
โอ้แล้วพอได้เลือดปั๊บนี่แกสู้ประเภทเลือดเข้าตาเลยครับ
ถอยไม่เป็นอยู่แล้วครับ แต่แค่นี้ไกลหัวใจส่วนทางด้านไผ่ตันศักดิ์ศรีแชมป์ครับ โอ้โหวันนี้เขาสู้ได้เต็มที่คนหนึ่งครับชนะรวดมา3ไฟต์คนหนึ่งแพ้รวดมา3ไฟต์จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ครับไผ่ตัน
เอาละครับว่ากันต่อครับไผ่ตันพยายามจะเสียบด้วยซ้ายโอ้นี่ครับเมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวารางวัล super double super bonus ดูครับมีลุ้นเลยครับ
นะครับล็อกเด้งตีเลยครับ โอ้ยดูเดือดครับ
จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่ทั้งคู่เลยครับ
เอาครับไผ่ตันเน้นที่ศอกเมืองลาวปักหลักโอ้ยเจอเสียบ ทุบต่อทุบครับ
โอ้ไผ่ตันเบียดเข้ามา
ทีมงานแก้เกมให้เสียบซ้ายครับเมืองลาวแทงขวาเลย
ศอกขวา โอ้ยแลกกันมันจริงๆครับ ปักศอกซ้ายเมืองลาวล็อกในและหมุนเหลี่ยม
มาแบบนี้นี่โยนหัวโยนก้อยนะครับ ไม่รู้จะออกหน้าไหนออกได้3หน้าครับ
เอาละครับเมืองลาวเบียดเข้าหา ยังไม่
โอ้โหแทงก้ำกึ่งไปหน่อยครับ
แต่ดูครับ สปิริตของแกไม่มีสับออยครับพยายามเข้ามาพยายามจะขวางเจอเมืองลาวเสียบ ไผ่ตันเบียดมาวางแข้งซ้ายเมืองลาวพยายามจะต่อยบริเวณลำตัว
ครับเดินบี้ พี่เข้าหามากับไผ่ตันง้างจะเสียบเมืองลาวหัวด้วยแข้งซ้ายไผ่ตันขึ้นด้วยแข้งขวา
โอ้ย ขยับเข้ามาปักศอกซ้ายไผ่ตันมาเมืองลาวพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันครับเอาแล้วครับจังหวะ สลับแล้วเสียบ
ดูครับ ไม่มีใครถอยครับยืนกันใกล้ๆครับทิ้งด้วยศอกขวา
โอ้โห อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าไผ่ตันนั้นไม่ใช่มวยหนีเลยครับเป็นมวยที่จับจังหวะได้เก่งแต่โอ้ดูครับวันนี้เมืองลาวเร่งเต็มสตรีมครับ
ครับเดินบี้ต่อถือนี่ครับทุบลำตัวไผ่ตันฟันด้วยศอกสั้นๆวางด้วยแข้งขวา เสียบด้วยเข่าซ้ายเมืองลาวทุบ
โอ้ย
โอ้ไผ่ตันมาเป็นชุดอีกแล้วครับ
สมศักดิ์ศรีจริงๆครับดูครับมาเมืองลาวทิ้งน้ำหมัดขวาแล้วล็อกใน
โอ้ยังไม่หยุดออกอาวุธกันสักวินาทีเดียว
เดือดจริงๆครับ ไผ่ตันเบียดเข้ามา โอ้เมืองลาวล็อกในกระชากมาเสียบด้วยเข่าขวา
โอ้ว้าวครับในช่วงปลายยกครับ ความมันของคู่นี้นี่ รางวัล double รออยู่
เสียบด้วยซ้ายโอ้ยเมืองลาวพยายามจะทิ้งน้ำหมัดขวา
ชนต่อชนครับไผ่ตันต่อยหมัด เมืองลาวบวกขึ้นล็อก พยายามจะตีด้วยซ้ายครับ
โอ้อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าค่ายมวยเพชรจินดานั้นแพ้ฝีมือไม่ว่าครับอย่าแพ้พละกำลัง แล้วดูนี่ครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับผลผลิตของค่ายแสนสุขยิม
โอ้โหครับวันนี้ดร.ตันยืนดูอยู่ที่หน้าจอที่ยิ้มเลยครับมวยลูกน้องชกแบบนี้ครับ
โอ้แพ้ชนะไม่เป็นไรครับต่อยได้ใจแฟนมวยโอ้ยเอาแล้วครับเจอหมัด 1-2 ของไผ่ตันเข้าไป
โอ้เอาครับ ไผ่ตัน ชอบจริงครับชกกับมวยที่เดินเข้าหาแบบนี้ครับวางด้วยแข้งขวาเมืองลาวบวกด้วยแข้งขวาเสียบซ้ายเมืองลาวทุบ
โอ้ย
หักมาเสียบเลยครับ
จังหวะทุบด้วยหมัดขวาของเมืองลาว
นี่แหละครับสมศักดิ์ศรีคู่เอกนำรายการครับ โอ
โอ้ย
้ ครบ3ยกไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับคู่เอกนำรายการ โอ้ นี่ครับสุดยอดจริงๆครับวันนี้ได้เลือดด้วยครับเมืองลาว วันนี้จะเป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งหน้าของเมืองลาวครับว่า
โอ้โห
ถ้าเขาผ่านไผ่ตันไปได้นี่คือไม่ธรรมดาจริงๆแล้วครับ แต่ไผ่ตันนี่คือโอ้ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่หินจริงๆครับ โอ้สุดยอดทั้งคู่ครับคารวะเลยครับ
โอ้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ
ดูภาพช้าครับแลกกันตลอดออกอาวุธกันตลอดครับ และที่สำคัญเงินรางวัลจะแตกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องลุ้นกันครับ โอ้สมศักดิ์ศรีจะทำลายสถิติหรือไม่ครับได้มาแล้ว3คู่ double super bonus และคู่นี้จะแตกหรือไม่ไปลุ้นกันครับ
จะสร้างประวัติศาสตร์ได้หรือเปล่าครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมวยคู่นี้อีกสักรอบได้หรือเปล่า สะใจครับคุณผู้ชมสะใจนี่เลยครับ มวยคู่เอกของเราที่นี่คลาสสิกแม็กซ์มวยไทยผ่านไป 3 ยก มันขนาดนี้ลองดูนะครับประหลอดวัดความมันของเราจะถึงจุดเดือดจุดไหน
Double super bonus for blue and red corner P247.
จัดกันไปนะครับ Double Super Bonus นะปลอดวัดความมันของเราถึง 150 องศา Both fighters reaching 150 degrees Celsius on our excitement thermometer. Both fighters receiving a double super bonus 20,000 บาท คนละ 20,000 บาทนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญแล้ว Ladies and gentlemen, after three rounds of gruesome action, we go to the judges' scorecard for the winner! Red corner, Python Pet Jinda!
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน Max มวยไทยด้วยนะคะ